สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิด ดังๆในภาษาไทย Daily Vlog โอเคเมื่อวาน พูด ถึงเรื่องอะไร ผมอธิบายคลิปจากหนังที่ ผมเพิ่งดูใน YouTube เพิ่งดูเมื่อวานแล้วก็อยากให้ คน มาดูคนที่มาดูวิดีโอให้ทายว่าเป็นคลิปไหน แล้วก็ในวิดีโอนี้จะบอกแล้วว่า หนังคือ Lord of the Rings จำไม่ได้ว่าเป็นตอนที่สองหรือที่สาม แต่ว่าเป็นคลิป เรียกว่า Lighting of the Beacons ก็แปลว่า มีเมือง ใหญ่เมืองใหญ่ที่สุดที่เป็น เมืองของคนของ ของคน โลกคนแล้วก็ข้างๆกับ อะไรนะส่วนของ สัตว์คนร้าย โมโด ก็อันนี้เป็นเมือง เอ่อสำคัญมาก แล้วก็มีอีกหนึ่งเมืองไกลจากเมืองนั้นแล้วก็เขาเป็นเพื่อนกัน มานานแล้ว แต่ว่าเป็นหลายหลายปีหลายหลายปี ตั้งแต่ เอ่อ มา มาช่วยกันมาเจอกัน มา เป็นสิ่งใหญ่ แต่ว่าเขามีระบบพิเศษที่ ขอ อะไรนะขอคนอื่นมาช่วย เมืองที่สองมาช่วย แล้วก็วิธีนั้นคือคนในเมืองใหญ่เมืองที่หนึ่ง จะ จะเผา เอ่อไม้ที่ที่เขาเคย จัดการก็แล้วก็มีระ ระหว่าง เมืองหนึ่งกับเมืองสองน่าจะเป็น ถ้าจะ ขี่รถเอ่อขี่อะไรนะม้าไปน่าจะใช้ หลายหลายอาทิตย์ก็น่านอนยาว ยาวมากไกลมาก แต่ว่ามี เอ่อ มี pile มีกอ กอไม้ เอ่อหลายหลายที่น่าจะเป็น ไม่รู้ ระหว่างสิบถึง 30หรือ50ที่ระหว่างเมืองหนึ่งกับเมืองสอง แล้วก็มีคนที่จัดการ ดูแล จุดที่นั้นตลอดเวลานะครับก็เข้ารอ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 อาจจะ แล้วก็ตอนเห็นกอไม้ข้างๆกับเขา ไหม้แล้วเผาแล้วอ้อเขาจะรู้ว่านี่ แปลว่าเราต้องเผาไม้ของเราด้วยแล้วก็คนอื่นคนต่อไป จะเผาไม้ของเขาแล้วก็ในที่สุดจะถึง จะส่ง เอ่อ ข้อความให้ เมืองที่สองก็เขาจะรู้ว่าเมืองที่หนึ่ง ขอให้เรามาช่วย น่าจะมี น่าจะมีอะไรนะ ศัตศัตรูศัตรูใช่ไหม enemy มา กำลังมาก็ต้องขอทำมาช่วยเร็วๆโอเคนี่เป็นคลิปจาก เมื่อวาน แล้วก็สำหรับวันนี้กับเรียนเรื่องเรียนภาษาไทย อ่านหนังสือเหมือนเดิม แฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วก็ทำ Anki ยังใช้วิธีใหม่ในการทำ Anki ว่า ถ้ามีคำที่ เคยเรียนหลายๆรอบแต่ว่ายังไม่ติดในหัวจะวาดรูป แล้วก็เกือบมี หลายๆรูปแล้วเกือบประมาณ40 รูปแล้ว แล้วก็คิดว่าเริ่มอาจจะเริ่ม ช่วยหน่อยไม่เยอะแต่ว่าเริ่มช่วยนิดหน่อย เพราะว่าวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามที่ผมใช้วิธีนี้จะใช้เวลาประมาณ25ถึง30นาทีที่ทำ session Anki เดี๋ยววันนี้แค่15 17 นาที ก็คิดว่าเร็วขึ้น น่าจะแปลว่าเริ่ม มีประโยชน์เริ่มมีผล อาจจะมาต้องทบทวน อีก สักสองสามวันหรืออาทิตย์หน้า โอเคสำหรับวันนี้น่าจะพอแล้วนะครับขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมแล้วก็ผมจะเจอกับคุณ ในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ